แฟนคลับ Official
Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it?
โอ้ยการดูให้หน่อยดิตรงยังเอ้ยการฮัลโหลเอ้ยถึงยังเนี่ยเอาเฮ้ยมันไม่พูดเลยเอ้ยไอ้การช่วยดูหน่อยไอ้การ
What the fuck
เร็วๆ
พี่ลงมาพี่ลงดีๆดิเฮ้ย
เอ้ยเออ ชนเครื่องบินไม่ผ่าน
ไม่ชนแล้วพี่
เอาแล้วตอนกลับจะกลับยังไงอะฮะ
ก็นี่ไงฮะ
อ๋อเอาอะไรเครื่องนึงอะ
เสกใหม่ก็ได้ฮะ
อ๋อเออเอ้ยมึงโทรหาภูดิษดิโทรหาภูดิษก่อน
ไม่มีโทรศัพท์
ไม่มีโทรศัพท์โทรเลยเอ้ยเรียกตะโกนได้ปะตะโกนเรียกมันได้ปะตะโกนเรียกมัน
ไอพี่มีโทรศัพท์อยู่ ไอพี่ผมมีของวิเศษพี่เรียกได้เลยเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ยไม่เอาเอ้ยตะโกนเรียกมันก่อน
Come on man
เอ้ยไอ้โต้ใครมันบ่นอะไรด้านบนวะไอ้โต้
ขึ้นมาดีขึ้นมาดีบูดิสด้านบนเอ้ยเอ้ยบูดิสอยู่ไหนกันวะ
อะฮะ
เสียงดังยังอะ
ดังเหรอ
เราอยู่ไกลเราอยู่ไกล
อ๋อไอ้การมึงโยนไอ้บนทองลงไปมึงโยนไอ้บนทองลงไปเว้ยเดี๋ยวมันก็รู้เองอะหน้าเออหน้าร้านเออลงไปโยนลงไป
เขาไม่ได้ยินเราเขาไม่ได้ยินเรา
โอ๊ยอะไรอะไร
เฮ้ย
เอ้ยเออ
อะไรอะ ใค
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
รมาทิ้งแอปเปิลทองหน้าบริษัทไว้โต้
โอ้โห
บ้าไปแล้ว
โอ้ย
เอ้ย
ไม่เอาโอ้
อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ไอ้ฟูดิส
หลอดกินเลยหลอด
เก็บไว้ให้น้องการดีกว่าน้องการน่าจะชอบ
ฟูดิส ไอ้ฟูดิสเอาเฮ้ยกูเรียกขนาดนี้ไม่ฟูดิส
นี่ต้องเรียกนี้ต้องเรียกนี้ต้องเรียกนี้ปาลงไปแม่งเลย
ฟูดิส
ไปดูที่ใครมันโยนอะไรมาด้านบนวะฮะ
เออฮัลโหล
ฮะ เอาน้อง
เอาเฮ้ย
เอามาทำอะไรที่นี่เหรอฮะ
มาเต้นระบำบัมบัม
เอาพี่มาแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
เอาก็บอกให้มันโทรบอกแต่มันไม่ยอมโทรบอกเนี่ย
กูไม่มีโทรศัพท์พี่กูโท่ร
ไอ้โง
เออ
อ้าว
หายไปไหนอะ
เอา
อ๋อโอเคโอเค
มาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมพี่
ไหนใช่ใช่มาครั้งแรก
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
นี่ตรงนี้เป็นด้านล่างพี่แผนกตัดต่อ
อ่า
เอออันนี้เป็นอะไรกันต่อพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยที่นั่งกู
ไอการเพิ่มไมค์หน่อยดิเสียงมึงเบาจังเลย
เฮ้ยที่นั่งกู
เอาเหรอพี่
เออเสียงนี้แหละเออจะบูททำไมอะลูกเอานี้แหละเฮ้ยอันนี้อะไรอะโอ้นี่มุมอ่านหนังสือด้วยเหรอ ฮะ
ตีม
อะไร
เออ
What the
เอ้ย
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
เมื่อกี้มันเป็นสีฟ้าป่าวะ
อะไร
เออช่างมันเถอะ
เออ
ก็เรา
เอาพี
เก็บมา
ข้างหลังไปดิ
่มาพี่ได้กินอะไรอย่างนี้พี่
อ่าละ ยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยผมมีร้านแนะนำพี่มีร้านแนะนำ
ฮะ ร้านอะไรอะ
ร้านป้าเล็กซอยเร็วไปพี่
ใช่เหรอป้าเล็กเหรอ
ใช่ป้าเล็ก
มีร้านอื่นไหมนอกจากร้านป้าเล็กอะ
ก็ไม่รู้เลยพี่ปกติกินแต่ป้าเล็กประจำอะ
เดี๋ยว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 ไอดิส
อะไร
ร้านป้าเล็กขยายสาขา
ก็มีคนไปซื้อแฟรนไชส์มาไงมาเปิดสาขา2ที่นี่
เย็ดแค่
โรตีไหมจ๊ะโรตีไหมจ๊ะ
โหดจังวะ
โอ้ยเสียงใคร
เฮ้ย เฮ้ยเสียง
มีใคร
วะ
อะไรวะ
สนใจ
เอ้ยอะไรอะ
เสียง
ฮะเอ้ย
เดี๋ยวไอ้กล้วยนี่หว่า
โรตีไหมจ๊ะโรตีไหมจ๊ะ
เฮ้ยมันมีศาลพระภูมิด้วยเอ้ามันขายในตรงศาลพระภูมิ
โอ้ ยมีใครตรงนั้นวะโ
<laughs>
เอ้ย
อ้ย
เอ้ยเออใช่คนดีไหมเนี่ยมาขายตรงศาลพระภูมิสติเต็มหมด
คันนมสดๆจากตรงนี้เลย
โอ้ยคั้นนมสดๆเลยอะครับโอ้ยคั้นนมโชว์หน่อยครับคุณ
โอ้โห
คุณเอาสวัสดีครับเฮ้ยมึงอย่าตีวัวเขาดิไอ้สัตว์วัวเขาเอ้ยเขาขายของอยู่น้อง
มึงมามองหน้ากูทำไมกูไม่ได้ตีเวน
โรตีไหมจ๊ะ สนใจโรตีไหมจ๊ะ
คั้นนมวัวโชว์หน่อยครับ
กูไม่ได้ตีอย่ามามองหน้ากู
<laughs>
เอาโรตีไหมจ๊ะ
เอาจะเอา
สนใจโรตีไหมจ๊ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันต้องเตาหลิวไม่ใช่เหรอวะ
เตาหลิว
ใช่เขาไอ้นี่ไงเขา
นั่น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 
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
มีอันนี้ด้วยนะจ๊ะ
ร้านเลยอยู่นี่มันดูนี่มันมีป้ายขายเลยดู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 
อืม เอ้ยพี่รู้ปะผมมีความลับจะบอกพี่ว่ะ
เออความลับคือ
ก็คือแอปเปิลทองที่ผมสั่งผลิตอะผมเอาไปจำหน่ายทั่วประเทศเลยพี่ ผมว่ากะจะให้ประเทศนี้ไม่มีแต่เกย์พี่
จบแล้วโลกเรา
ไอเดียธุรกิจ
เออ
FG Apple Go
เอาเดี๋ยวเราจะไปร้านป้าเล็กกันแล้วกันนะแต่ว่าขอลองหน่อยแล้วกันไหนๆมาขายตรงนี้แล้วเอาหนึ่ง
ได้เลยจ้ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ขอลอง แล้วคุณจ่ายเอ้ยคุณซื้อแอปเปิลทองมากี่บาทครับเนี่ยถามจริง
ราคาค่อนข้างแพงอันหนึ่งนี่100 กว่าล้าน
เอางี้ดีกว่าผมสั่งโรตีคุณแล้ว
มีเบคอนด้วย
จริงๆกูขายแค่10 บาท
มีเบคอนด้วยพี่
เชียเบคอน
เบคอนอันนี้เอามากินเองจ้ะไม่มีอะไรจะกินจ้ะ
อ้าว
อ้าวเอาผมสั่งหนึ่งที่ครับหนึ่งที่
นี่ไงแอปเปิลทอง
เอาหนึ่งที่ใช่ไหมจ๊ะหนึ่งนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมมาเอานะครับ
เอ้ยเอาไปเลยจ้ะเสร็จแล้ว
ฮะไหนโรตีวะ
กูไม่ได้ตีกูไม่ได้ตีอย่ามองหน้า
เอาไปเลยจ้ะ
ฮะ
20 บาทจ้ะ
ครับ กินงำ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 ไม่ได้ตีอะไรนะเอาวัวเขาตายแล้ว
อ้าวแล้วเขา
ชิบหายแล้ว
วัวตัวนี้ราคาแรงนะจ๊ะซื้อมาตั้ง10 กว่าล้านนะจ๊ะ
จะคั้นนมยังไง เขาจะคั้นนมยังไงไอ้การ
คั้นนมเหรอ
นี่
เอ้ยนี่ผมสามารถทำเสกคาถาให้ได้เพราะผมเป็น
เออ
FG Apple Go นะผมเป็น CEO ของบริษัท FG Apple Go นะคอยดูโอ้ไม่รู้อุ้ย
วัวไม่ใช่แกะ
ตัว
งั้นเอานมแกะไปก่อนนะครับผม
ตัวนี้มันคั้นไม่ได้จ้ะ
มันก็มีนมเหมือนกันไหมครับ
อันนี้ของแถมจะให้ทุกคนเลยอะ
อ๋อขอบคุณครับ
ให้ทุกคนเอาไปกินอร่อยมากบอกเลย
โคตรดีทำวัวเขาตายอย่างแถมให้
เออว่าแต่ว่า
อันนี้ของแถมให้จ้ะ
เออว่าแต่ว่าคุณมาขายที่นี่นานยังครับคือ
เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เลยจ้ะนั่งมาตั้งแต่เช้าไม่มีใครเลยจ้ะ
แล้ว ทำไมถึงมาขายตรงศาลพระภูมิอ่ะ
มันไม่มีที่ให้เช่าอ่ะเขาให้เช่าตรงนี้มันก็ดีแค่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวให้เช่าตอนไหนวะ
เออคุณครับคุณครับเมื่อกี้ผมขอโทษนะผมเอาของขวัญที่ทำสิบเท้าสิบตัว แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นลูก ผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมกระโหลกมัน
โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมมาสั่งใหม่นะครับเดี๋ยวผมลองเอาไปกินก่อนแล้วกันว่ามันอร่อยไหม
ถ้าอร่อยก็มันอุดหนุนต่อได้นะจ๊ะ
อุดหนุนแม่ค้าได้ไหมครับ
โนเกโนเกLP
จะลองไหมล่ะจ๊ะ
อุ้ยโอ้โหแม่ค้าแม่งเอาเรื่องว่ะ
ไปดีกว่าแดกป้าเล็กดีกว่า
เออป้าเล็กป้าเล็กเว้ย
ป้าเล็กเผากระเป๋าทีนึง
ป้าเล็กครับ
โอ้โหโอ้ยนก
อุ้ยนัดเพื่อนนัด
ว้าว
เอ้า
เป็นไงทำงานสนุกไหม
โอ้ยกูต้องล้างจานอย่างเดียวเลยเดี๋ยว
แสดงไม่แสดงโดนไล่ออกไงไปทำแบบป้าเล็กเลย
ว้ายกูถูกโอ้ยกูโดนไล่ออกเลย
เฮ้ยเออได้ข่าวว่าไอ้ทีเจมีแฟนแล้วนี่ชื่ออะไรนะไอ้การรู้ปะ
นูนิว
อะไรอ๋อ
ใช่ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อโอเคเออ
มาออก ฮะกูตบหน้าเลยเนี่ย
บ้าเปล่า
หน้ากวนตีนเนี่ยหน้าตบอะไรเงี้ย
เอาไหนคนเอ้าไม่เห็นมีคนมาเสิร์ฟเลยอ่ะ
เอาเล็กเล็กเพื่อนได้ยัง
โอ้ยข้าวเน่ากูไม่แดกแล้วแหละ
ข้าวผัดกะเพรา
เฮ้ยได้กะเพราได้เนื้อแกะมาเลย
เดี๋ยวพี่สั่งกะเพราได้ฟู้ดสลัดคืออะไรวะ
กินไปเลยนะพี่ผมไม่หิวเดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์ให้
อ๋อ
กินนะพี่กินให้อร่อยนะพี่เดี๋ยวผม
สแกนนะครับป้าเล็กเรียบร้อยแล้วครับไป
โอเค
ไม่กิน
ไปเอาเฮ้ยแล้วไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
เอ้า
นี่ไงพี่
เอ้าไปไหนแล้ววะ
ชั่วคราวไปเที่ยว
ปิดชั่วคราวไปเอาเฮ้ย
What the fuck
ก็เปิด
เอ้ยปิดชั่วคราวไปเที่ยวอะไร
เฮ้ยฮะ
เนาะอ๋อ
อันนี้เนี่ยทุกคนอ่ะลองกินทุกคนลองกินก่อนนี่โรตีอ่ะลองดูดิว่ามันจะอร่อยไหมอ่ะลองอะไรอ่ะไปหาแฟนชั่วคราวเดี๋ยวมา
อุ้ยงอบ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 
อ่ะกิน
What the fuck อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ๊ยเออ
มากินมั้งดิพี่อร่อยไหมอ่ะมากินมั้งดิอร่อยเหรอ
มึงลองกินดิอ่ะ เอ้ยเอาเอ้ยเป็นไรอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
โอ้ ต้องเหมือนจะ ท้องเสียพี่
จริงเหรอเอากินไปแล้วอ่ะ
โอ้
งอม
โอ
เอ้ยเดี๋ยวทำไมแต่ละคนท้องเสียหมดเลยวะ
้
อ๋อ
โอ้ยปวดท้อง
โอ้
โอ้เริ่มเหมือนกันโอ้
โอ้ย
ต้องไปโรงพยาบาลแล้วมาทุกคน
โอ้ยปวดท้องโอ้ย
โอ้
ทุกคนต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
โอ้ย โอ้ยพี่
โรงพยาบาลด่วน
พี่บอสพี่รอผมแป๊บนึงไปขอน้ำป้าเล็กกินก่อน
โอเคทำไมกูไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะมึงเป็นหนักนะเนี่ยทำไมมึงแพ้หนักนะ
ผมครับ พี่ผมได้น้ำแล้วพี่ผมขอกินน้ำก่อน
น่าจะอาหารเป็นพิษนะพี่
เออ โอ้โอ้
โอ้เจ็บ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 
<laughs>
เอาน้ำปลาเล็กมากินบ้างดิเผื่อจะหาย
พี่
โอ้ย
ไอ้การขอหน่อย
ได้พี่เมื่อกี้เขาให้ผมมาสองอันพี่
ไม่เป็นไรผมมีอันนี้
มีเหรอ
ผมไปเอามาปลาเล็กปลาเล็ก
โอเค ไหนโยนมายังอ่ะอ๋อนี่
โอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้
ไหนลองดิทุกคนกินน้ำปลาเล็กก่อนเผื่อช่วย ก็ได้อุ้ยโอ้ รีบไปหาหมอเร็วๆทุกคนรีบเดินเร็ว
เออ
โอ้
รีบเดินอยู่พี่รีบเดินอยู่พี่รีบ
โอ
ตาย
้ย
เดินอยู่
ไปหาหมอหมอ
หมอช่วยด้วยหมอ
หมอครับหมออยู่ไหนอะชั้นสองปะ
หมอเอาหมอหมอหมอ
หมออยู่ไหนอะ
หมอ
เอาเว้ย
หมอขอยาหน่อยครับไม่ไหวแล้วหมอ
ขอยาหน่อยครับ
โอ้ยกูคุยกับมึงหันหน้ามาทางนี้สิ
เอ้า
Oh shit man baby
ไม่แล้ว
หมอมาแล้วหมอมาแล้วมีใครอะไรเมื่อกี้อะไรใครก็ตะโกนเรียกหมอ
เอ อเดี๋ยวนะเสียงคุ้นๆหน้าตาคุ้นๆอย่าบอกนะว่า
ไม่คุ้นไม่คุ้นหมอเพิ่งมาเมื่อกี้หมอไปใส่เสื้อมาเมื่อกี้แวะไปขายของมานิดหน่อย
รับอะไรดีครับ
อ๋อ เจอ
ไหนบอก
ของใครเป็นไรมั้งจ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะสำเนียงคุ้นๆไหนคุณลองพูดคำว่าโรตีไหมจ๊ะสิ
ฮ่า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 
คุณลองพูดสิเออเอา
พี่ย่ออย่าตบอย่าตบผมนะพี่อย่าตบผมนะอย่า
เออยาไหมจ๊ะ
<laughs> กูไม่ตบหรอกมึงดูในข้างหลังไม่ตบมึงไง
ตบนะพี่
<laughs> โอเคครับได้ครับเอายาให้ผมหน่อยครับ
นี่จ้ะ เออกินแล้วอาจจะถ่ายนิดๆหน่อยๆนะ
อ๋อโอเค
โอ้ยผมโดนปักที่หัวเลยครับวันนี้
3 วัน 7 วัน
ช่วยผมด้วยดึงออกไปหน่อย
<laughs>
มาครับผมดึงให้
ดึงไม่ออก
ผมดึงให้ผมดึงให้ผมดึงให้ผม
อย่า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 
โอเคโอเค อันนี้ยากินได้เลย
ไหนคุณเคลียร์ครับ
เอ้ยยังไง อันนี้ผมกินยาได้เลยไหมครับหมอ
เออแป๊บนึงวันนึงให้ยาผิดอันนี่นี่นี่
ผมว่ามันแปลกๆเออ
ไม่อยากกินยาแต่อยากกินหมอแทนได้ไหมครับ
โยนยาทิ้งครับ
เอาผมกิน
เอา
หมดเลยอ้าว
อ้าว กูทับคิวผิดคนกูไปทับคิวตัวเองไง
สงสัยให้ยาผิดอันเมื่อกี้น่าจะถูกละ
โอ้เอ้ย
อ้าว อาชิบหาย
ทุกคนเรามาอยู่โลกใหม่แล้วครับ <laughs> อยู่โลกไหนไม่รู้ครับเกิดใหม่เป็น
เกิดใหม่ ยอดฟันเหยิน
เอ้ยการวิ่งมาเฮ้ยมันต้องไม่เห็นเราเว้ยผมว่าเรามันไม่เห็นเราโอเคครับทุกคนเราน่าจะเรียบร้อยแล้วครับจากโรตีโอเคครับเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับผมเฮ้ยไอ้คนข้างหลังมันไม่เห็นเราใช่ไหม
เหยินกว่าเดิม
ไม่เห็นเรา โอเคครับทุกคนไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม
โรตีไหมจ๊ะ สนใจโรตีไหมจ๊ะ
ใจไหมขา